สวัสดีค่ะ นี่คือวันที่ 3 แล้วนะคะ นี่คือวิวหน้าโรงแรมของเรา โรงแรมนี้ตั้งอยู่ ทางขึ้นก่อนทางขึ้น ต้ากู สวยมาก เมื่อคืนเขาว่าหิมะตกนะคะ แต่ว่าเรา หลับ สวยมากดู เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต้ากู่ไปนั่งกระเช้ากันนะคะ เดี๋ยวเจอกันข้างบนนะ
ร้านมาให้พี่นะ เอาที่แบบอุ่นๆเลย
ตอนนี้คือถึงแล้วนะคะ
อันนี้เขาก็บอกว่าแบบว่าติดลมสบายมากพี่ก็แบบว่า มันยังไม่ถึง
สวยมาก
เนาะดูดีจริงเลย
Already? Okay, thank you.
ต้องตาม password เลยไหม
หนาวไหมคะ
ไม่ สบายมาก
นี่
วันนี้เราพร้อมมากเลย
แล้วเราบอกว่าเราจะไปย่าติงใช่ไหม
ใช่
แล้วหนูตื่นมาหนูดูคลิป คนจีน สลบอยู่ย่าติงแพ้ความสูง
จริงเหรอ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถ บัส เพื่อที่จะไปขึ้นกระเช้ากันนะคะ นี่เราผ่านทางตรวจบัตรเข้ามา ตอนนี้เราก็อยู่บนรถบัสเหรอ เพื่อที่จะนั่งไปขึ้นกระเช้ากันนะคะ นี่ เราเดินออกมาจากตรงนั้น ที่ตรวจตรงนั้น แล้วก็เดินออกมา มันเริ่มสูงแล้วไงมันเริ่มมีหิมะ
เรายังไม่ลงนะคะ
วิว
เอาพี่อ้อยหันมา
อันนี้นะคือผู้ร่วมเดินทางของเรา อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนะคะ
你想去哪个湖？就是红军湖。
ที่เหลี่ยมไหม
就是要不要下？下吧，OK。
นี่ตอนนี้ถึงที่จุดชมวิวหนึ่งจุดนะคะ ดูวิว สวยมากๆ เป็นจุดชมวิวเป็นทะเลสาบนะ
พลังพลังมีมาไหม
นั่งรถบัสอันนี้มา เขาก็จะมาแวะตามจุดชมวิว
นี่ตรงนี้นี่มันตรงนี้ยังไม่ต้องเจอต้นไม้ตัวนี้
แล้วกูทำเพื่ออะไร อันนี้เป็นจุด ชมวิวเหรอ
ถ่ายกับป้ายละ
จุดให้ถ่ายรูปจุดที่2นะคะ ไหน
มันลื่น ถ้าตรงนี้ถ้าเราจอดรถขึ้นมันขึ้นไม่ไหวเลย มันลื่น
รถมา สวยมาก
ถนนสวยนะ
อากาศเย็นมาก
ออก
เมื่อกี้เราแวะที่จุดถ่ายให้ถ่ายรูปนะคะ
เช็คอินถ่ายรูป
สวยมาก
สิ่งที่สอง ต่อไปจะขึ้นกระเช้าละ
ใช่
ชัวร์
นี่เริ่มมีแดดแล้วดีใจจัง ถ้ามีแดดแล้วก็จะอุ่นขึ้นมาอีกหน่อย
แม่โกเขาถนัดซ้าย
แล้วก็นั่งรถบัส แล้วก็มาลงเพื่อที่จะเดินไปขึ้นกระเช้าข้างหน้านู้นเขาขึ้นไปแล้ว
พี่เราช่วยกันถ่ายรูปนะในกระเช้า
โอเค
ในกระเช้าจะสวยเลยใช่ไหม
โอ้พี่สวยมากวันนี้ตอนผมไปหิมะมังกรหยกพี่ออยก็ไม่เห็นเลยเลย
อ๋อใช่ฝนตกอ่ะ
ไม่เห็นอะไรเลยพี่
เห็นแต่หมอก
เห็นแต่หมอก
นี่ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรอขึ้นกระเช้านะคะ กระเช้าหนึ่งอันนั่งได้8 คน
แล้วก็พยายามหายใจ แล้วก็ใส่เข้าไป เติมออกซิเจนเข้าไปแต่ถ้าอยู่ข้างบน
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นกระเช้าแล้ว
โทรศัพท์ไปไหนวะ ถอดถุงมือดีกว่าวะน่าจะถนัด
เก็บกระเป๋าเปิดประตูโบกมือลาความวุ่นวายทิ้งเรื่องราวที่หนักใจไปกับสายลมที่พัดผ่านเรื่องที่เราอยู่ทุกวันอาจจะทำเราอ่อนล้าได้เวลาค้นหาไปค่ะในแผนที่ที่ใจต้องการอาจจะภูเขาอาจจะทะเลหรือปลายทางที่ไม่มีใครรู้แค่ได้ออกไปเรียนรู้โลกใหม่ที่รออยู่ตรงนั้นเสียงเรียกจากอิสระมันดังอยู่ในใจให้ร่างกายและวิญญาณได้โบยบินไปค่ะ ออกเดินทาง สู่การผจญภัยเติมไฟในใจให้ลุกโชน เจอสิ่งใหม่ ปล่อยใจให้ล่องลอยบนเส้นทางที่ไม่มีวันซ้ำพักผ่อนให้ชีวิตได้หยุดนิ่งจิบกาแฟมองดูแสงดาวนี่แหละคือรางวัลที่ใจเราเฝ้ารอในวันที่เราออกเดินทางไปค่ะลืมนาฬิกาปล่อยเวลาให้เดินช้าๆตื่นมาเจอแสงแดดอ่อนๆและกลิ่นในของธรรมชาติ ลองปีนไปขึ้นไปบนยอดเขามองลงมาด้วยความกล้าไปค่ะหรือลงเล่นน้ำทะเลเสียดายปล่อยตัวให้คลื่นซัดพา อาจจะภูเขาอาจจะทะเลหรือปลายทางที่ไม่มีใครรู้แค่ได้ออกไปเรียนรู้โลกใหม่ที่รออยู่ตรงนั้นเสียงเรียกจากอิสระมันดังอยู่ในใจ ให้ร่างกายและวิญญาณได้โบยบินไปค่ะ ออกเดินทาง สู่การผจญภัยเติมไฟในใจให้ลุกโชน เจอสิ่งใหม่ ปล่อยใจ ให้ล่องลอยบนเส้นทางที่ไม่มีวันซ้ำพักผ่อนให้ชีวิตได้หยุดนิ่งจิบกาแฟมองดูแสงดาวนี่แหละคือรางวัลที่ใจเราเฝ้ารอในวันที่เราออกเดินทางไปค่ะ ไม่ใช่แค่ไปให้ถึงแต่คือการได้ใช้ชีวิตเก็บภาพความทรงจำความประทับใจที่ไม่เคยมีใครคิดเติมพลังให้เต็มที่เพื่อกลับไปสู้ต่อแต่ตอนนี้ขอผจญภัยไปกับเสียงเพลงของเราไปค่ะ ออกเดินทาง สู่การผจญภัยเติมไฟในใจให้ลุกโชน เจอสิ่งใหม่ ปล่อยใจให้ล่องลอยบนเส้นทางที่ไม่มีวันซ้ำพักผ่อนให้ชีวิตได้หยุดนิ่งจิบกาแฟมองดูแสงดาวนี่แหละคือรางวัลที่ใจเราเฝ้ารอในวันที่เราออกเดินทางไปค่ะ
นี่ถึงแล้วตากู และดูวิว
โอ้หิมะตก
หิมะตก ตอนนี้หิมะตกด้วยนะอ๋อหิมะตกหรือลมพัด นี่วิวข้างบนสวยมาก คุ้มค่ากับการ หายใจลำบากมากค่ะ นี่ สวยมากๆทุกคน
พี่ไม่นอนนะ
สวยมาก เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปก่อนนะ
อุ้ยเชี่ยตก
อาจจะภูเขาอาจจะทะเลหรือปลายทางที่ไม่มีใครรู้แค่ได้ออกไปเรียนรู้โลกใหม่ที่รออยู่ตรงนั้นเสียงเรียกจากอิสระมันดังอยู่ในใจให้ร่างกายและวิญญาณได้โบยบิน
โอเค โอ้โหช้าง สุดไปเล ย โอ้โหครึ่งนะแข้งแล้วนะ
ไปค่ะ ออกเดินทาง
ไม่ใช่น้ำท่วมแต่เป็นหิมะ
สู่การผจญภัยเติมไฟในใจให้ลุกโชน
ระวังนะ
เจอสิ่งใหม่ ปล่อยใจให้ล่องลอยบนเส้นทางที่ไม่มีวันซ้ำพักผ่อนให้ชีวิตได้หยุดนิ่งจิบกาแฟมองดูแสงดาวนี่แหละคือรางวัลที่ใจเราเฝ้ารอในวันที่เราออกเดินทางไปค่ะลืมนาฬิกาปล่อยเวลาให้เดินช้าๆ
สวยมา ก โอ้ลมมาลมมา ไม่ไหวแล้ว หนาวมาก ไอ้ดีหน้าไหม หิมะ ใช่
เจอแสงแดด
อันนี้เป็นคาเฟ่ 48000 นะคะ คาเฟ่แต่ตอนนี้คนเยอะมากก็เลยไม่สั่ง นี่เป็นวิวคาเฟ่
各位旅客，欢迎来到4860咖啡屋。
คือออกไปถ่ายรูปมา ออกไปถ่ายรูป ออกไปเล่นหิมะ ได้แค่แป๊บเดียวจริงๆ มันหนาวมาก มือแข็งมาก มือเหี่ยว แล้วที่สำคัญคือของไม่พร้อมเลย รองเท้าก็ไม่ได้กันหิมะ
所以说严禁在里面吃泡面。
สวยมากแต่สวยมากจริงๆ คุ้มค่าแก่การมานะคะ
配合，
ถ้าทุกคนมีโอกาสลองมาดู ดีคุ้มค่าคุ้มค่าแก่การหายใจ อันนี้คืออุปกรณ์ช่วยชีวิต ใช้อย่างนี้ ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมานะ วิวคาเฟ่อย่างจ้าบอย่างสวยแบบมันดีมาก สัมภาษณ์เพื่อนก่อนเป็นไงบ้างคะคุณรจนา
เราโอเคนะ ยกเว้นมือจับหิมะมา เย็น
มือเย็นมากไม่ไหว
มือแข็งมือแดงเลยอะ
ข้างบนวันนี้ลบเท่าไหร่คะข้างบน
ลบแล้วแต่นะ ถ้า iPhone ปลอมเหมือนของ ออยก็จะ-8ถ้าเป็น iPhone จริงก็จะ-6
โอเค iPhone เหมือนกันแต่อุณหภูมิต่างกัน นี่ สวยมาก สวยมาก ๆ จริง ๆ ทุกคนมีโอกาสลองมาดู แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงนั่งกระเช้าลงแล้ว ไม่ไหว เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่าง
เล่นหิมะอยู่นะ แต่แบบไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอแบบเล่นหิมะเลย เพราะว่ามือไม่ไหวหนาวมากแข็งเลย ไม่ได้ดูรูปเล่นหิมะเลยอะลงกระเช้าแล้วจ้า สูงอยู่นะเธอต้องเตรียมพร็อพมาให้พร้อมนะ เพราะว่าหนาวมากจริงๆ
เรามาแวะซื้อชานะคะ
尝尝冰川雪糕，让人沁人心脾，神清气爽。景区内严禁吸烟，防森林火灾。
อ่านไม่ออก แต่จะกิน Black Chocolate Cheese Milk Tea
各位游客朋友，这边有热饮哦。
มาแล้วอันไหน
สองคนเลย
เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน
谢谢您的配合。
นี่ของพี่
เออ
各位游客朋友，
อันไหน black
这边有热饮哦，有阿拉吉吉奶茶、
อันนี้เขาชี้ black
4860藏茶、咖啡、酥油茶。
นี่เราได้ชามาแล้วนะคะ
若有高原反应的游客，请喝一杯4860藏茶、红景天茶，
อ้าว เหรอ
可以缓解头痛。
กินไม่ได้ร้อน เดี๋ยว
代表
เราอุ่นมือไปก่อน
ได้ได้
让人沁人心脾，神清气爽。
อืม
景区内
อร่อย หอม
防森林火灾，保
มีชาไข่มุกด้วย อันนี้ก็จะเป็นของขายข้างทาง พอออกมาจากลงจากกระเช้าอะค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะนั่งรถ ออกจาก ตากู่แล้วนะคะ
好了好了，
ตอนนี้มาหาซื้อของกินที่มินิมาร์ท ในจีน ของกินเขาก็เหมือนบ้านเราอยู่นะ
ได้อะไรอ่ะเธอ
นี่ได้ขนม
อ๋อ
ได้อะไรยังคะ นี่
เราเดินไปก่อนก็ได้นะ
ชีวิตที่อยู่บนเขาเป็นยังไงบ้างคะ
เออ โดดเดี่ยวนิดนึง เราต้องพึ่งตัวเองแล้วล่ะ
ตอนนี้ ใช่
เออโดยใช้กระป๋องออกซิเจนส่วนตัว
ตอนนี้เรากำลังลงจากเขาเพื่อที่จะไปในเมือง อีก5 ชั่วโมง นั่งรถจาก ที่ไหนนะเฉิงตู เข้าเมือง เมืองไหนก็ไม่รู้นะ
รอก่อนเดี๋ยวหาคำตอบให้
แต่5 ชั่วโมง เดี๋ยวเจอกันนะ
ห้องเขา นะ
OK，
โอ้ระวังน้ำร้อนกระเด็นนะ
我要泡两个茉莉吧，一个纯的茉莉，一个花茶。
一个纯茉莉，你先泡茉莉花茶吧。
เธอมันเขียนว่าคามูไมายของเธอ <laughs> ไม่ใช่คาโมไมายนะ
先把那个茉莉倒起来。It's flower.
Flower, yes.
Yeah, jasmine flower.
Good for sleep
อ่า
and good for skin and good for throat.
อ๋อ
อืม ต่อคอ
อ๋อ
Yeah.
Why ต้องเททิ้งทำไม Why
Why did he
เออเททิ้งทำไม
It smell.
Smell.
แมว
อื ยังไม่หอม ยังไม่หอมเท่าอันนู้น ยังเป็นกลิ่นไอ้นั้นอยู่ พี่มีไอ้ชุดชงเป็นมัทฉะของญี่ปุ่นอ่ะ
อ่าฮะ
แต่พี่ไม่มีอีกแก้ว
以后给我配个翻译。
泰语我听不懂啊。
How many baht?
How many days you travel here?
ฮะ
How many days you travel here? Play, play, come to China. Play. How many?
อ๋ออ่ะ two.
Two.
Yeah, first one.
Oh, first one.
Yeah, first time.
นั่นคืออะไร
Tamale.
It's Molly. Molly.
Mali.
มารี
Yeah.
อ่ะลองสิคะ
Hot. Be careful. Hot.
Hot hot เป่าก่อน
用泰语翻译吧，会家有点烫。
我这有泰语翻译。
ดีไหม
Hot จริง So hot, very hot.
Yeah, very hot. Boiling water.
It's 多多的 boiling water. Very good 的 boiling water.
อันนู้นอร่อยกว่านะ
นี่คือโรงแรมคืนที่3นะคะหรูหรามาก อันนี้เราอยู่ในเมืองใช่ไหม
ในเมืองค่ะ
ในเมืองแต่ยังไม่ใช่ในเมืองเฉิงตู มันคือเมืองอะไรก็ไม่รู้
เมืองอะไร ขอเช็คอินก่อน
สวัสดีวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้ที่เมืองจีน ตอนนี้เรากำลังมาดูแพนด้าที่เมืองเฉิงตู เช้านี้อากาศเป็นไงคะ
สบายนะ 10 องศา เย็นเลย
เย็นๆสบาย
อยู่ได้นะ โอเคเลยนะ ไม่กลับละ
ๆ ไม่กลับแล้วเหรอ
ไม่กลับละ
ห้องน้ำเป็นไงเมื่อวาน
โอ้ ไม่ไหวเลยอ่ะ ห้องน้ำไม่มีประตู <laughs> adventure มาก
ดูแต่ในรีวิวมาไม่คิดว่ามันจะต้องไปเข้าจริง ๆ นะคะ นี่แพนด้า นี่แพนด้าเห็นหรือยัง แค่นั้นแหละ อ้าวคุณรจนาไปถ่ายรูปกับแพนด้า
แฝดเรา
นี่ โอเค บ๊ายบาย ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ ชนแก้ว อ้าว ตอนนี้เรานั่งจิบชาค่ะ
Jasmine tea
อร่อยไหมคะ
ขม และ
คือตอนแรกๆมันอร่อยมาก อร่อยมาก คู่กับอากาศหนาวได้ดีเลย
ใช่
จิบคู่กับอากาศหนาว แต่ว่าตอนนี้มัน
แต่นางแบบเราถ่ายรูปเยอะไปหน่อย
มันไม่ร้อนแล้ว
ก็เลยทิ้งไว้นาน
เหนื่อย
ขม
<laughs> วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วเรากำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยแล้วนะคะ ตอนนี้
ซึ่งเป็นตอนกลางคืนนะ
ใช่
จะของเรานี่คือ4 ทุ่ม 5 ทุ่มด้วยนะ
<laughs> ใช่ ตอนนี้เรานั่งรอ เพื่อนๆเข้าไปดูแพนด้ากัน แล้วก็เลยมานั่งจิบชาร้านคุณป้า สักคนหนึ่ง
อาจุมา
<laughs> ใช่
เอ๊ะ ไม่ใช่สิ อาจุมาภาษาเกาหลี
ใช่
ถ้าภาษาจีนอะ
ไม่รู้
<laughs>
<laughs> อะไรนะ ชาแก้วนี้ราคาเท่าไหร่คะ
20 บาท
5 หยวน
5 หยวน
ก็อร่อยอยู่นะ
ขม ไหม อร่อยเหรอ
อร่อยไหมล่ะ
ตอนแรก
<laughs> เดี๋ยวเจอกันต่อนะคะ นี่บรรยากาศ คาเฟ่นั่งจิบชา วิวอะไรเนี่ย ภูเขาเนี่ยภูเขาหิมะเนี่ย อันเนี้ย เห็นไหม
เขาบอกว่ามันเป็นแหล่งอะไรนะ อุ้ย14 องศาพลัส
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ไม่รู้
เราอยู่กันที่ห้าง IFF
FS อ๋อห้างใช่ไหมแต่ชื่อเมืองอะไร
เออ ไม่รู้ <laughs> แต่เราอยู่กันที่ IFS เป็นห้างในเมืองเนี้ย
เธอต้องดูไอ้นี้แพนด้าปีนตึก
ใช่ใช่มันจะมีแพนด้าปีนตึกนี้เห็นไหม
เห็นตูดแพนด้าก่อน ดูตูดแพนด้าไปก่อน
วันนี้เราจะช้อปปิ้งกันอยู่ที่ย่านนี้ก่อนที่จะเดินทางไปขึ้นเครื่องบินที่เฉิงตูนะคะ ตกลงเราอยู่เฉิงตูไหมเนี่ย
เฉิงตู เออ เฉิงตู
<laughs> อันนี้เป็นย่านช้อปปิ้ง นี่ดู
เขาบอกว่าคล้ายๆพารากอนบ้านเราอ่ะ
ใช่ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันจันทร์มันก็เลยดูแบบว่า ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ ในเมือง
ร้านแหวนเธอ ผีเสื้อบินวิบวับไปหมดเลย
ว้า แพงไหมอ่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะ ประเทศไทยมีไหม
มี
เอาเหรอ
โอ้นี่เหมือนของประเทศไทยเด้ พี่รถถ่ายรูป เอ้ยวาดรูปไหม ไม่ใช่ หมดเวลาสนุกที่เมืองจีนแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับสนามบินแล
ตอน้นี้เรากำลังอยู่ในช่วงละลายซับค่ะ
ว
เราจะไม่ถือกลับประเทศไทย หลังจากที่เราแลกมาเท่าไหร่นะ
15,000
เออหยวนสิเอาพูดเป็นภาษาจีนสิกี่หยวน
หยวนไม่รู้อ่ะ ไม่ได้นับ
เงินไทยก็คือ15,000โอเคค่ะ bye bye
บ๊ายบาย
ขอเก็บขยะก่อนได้ไหมล่ะ
และตอนนี้เราก็มานั่งกันอยู่ในร้านชาจีนะคะ กับทริป 4 วัน 3 คืนที่เมืองจีนที่เมืองเฉิงตูนะคะ เราไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง วันแรก
ปีเผิงกู
วันที่ 2
วันที่ 2
“ต๋ากู่ปิงชวน” แล้ววันที่3เราลงมาอยู่ในเมืองเนาะ
เรามาอยู่ที่เฉิงตูละ ไปดูแพนด้ามา แล้วก็เข้ามาช้อปปิ้งตรงที่ห้าง
IFS
yes และตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน
ชาจี นี่ที่เมืองไทยก็มี เดี๋ยวเราจะต้องขอลาไปก่อนเพราะเราจะต้องไปขึ้นเครื่องจริงๆแล้ว นะคะ เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปที่ไหนพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามด้วยนะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไหน
ไม่
ขอยังได้แล้วยังพูดถึงเนี่ย มันไม่ได้แค่ ทำเว็บแล้วมันก็ได้เมื่อไหร่ ใช่ไหมล่ะมันต้องทำอะไรอ่ะทั้งเล่มอ่ะ